สวัสดีครับ ผมบินนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ และก็คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูสถานที่วิ่งในชลบุรีนะครับ นั่นก็คือสนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านบึงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเส้นทางวิ่งและบรรยากาศวิ่งภายในสนามจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวรอไปติดตามกันเลยนะครับ สนามที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นสนามกีฬาเทศบาลบ้านบึงนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ก็สนามแห่งนี้ก็อยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ใครหลายๆคนในเขตชลบุรีก็น่าจะเคยมาวิ่งแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมาชลบุรีหรือมาที่อำเภอบ้านบึงแล้วก็อยากจะวิ่งนะครับ ก็แนะนำสนามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือสนามบ้านบึงนะครับ เป็นสนามคอร์ตลู่ยางนะครับ ก็เป็นยางสังเคราะห์นะครับ เท่าที่นับดูก็จะมีอยู่ประมาณหกลู่นะครับ อ้าว <laughs> ครับ เจออาจารย์สวัสดีครับ
โอ้ยมาถ่าย มาเลยบินกูดาวอยู่
อ๋อ โอเคครับ
ไม่ได้ลงสี่ร้อย
อ๋อ ครับ
พร้อมแล้วลงมาเลยนะ
ครับ นี่ก็เจออาจารย์บุญมานะครับ พอดีอาจารย์บุญมาแกเป็นคนบ้านบึงนะครับ แกก็เลยมาวิ่งที่นี่นะครับ อันนี้แกน่าจะมาวิ่งเบานะครับ วันนี้ไม่ใช่ตารางซ้อมหนักของแกนะครับ ก็ จะมีคนมาวิ่งเยอะนะครับ สนามนี้นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ มาได้นะครับ เท่าที่รู้สนามนี้น่าจะปิดประมาณสองทุ่มนะครับ สนามเขาจะปิด ให้บริการประมาณสองทุ่มเนาะ ถ้าใครจะมาวิ่งก็รีบมาวิ่งนะครับ หรือ มาดึกก็ไม่แนะนำให้มานะครับ เพราะว่าปิดประมาณสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพา พี่ๆน้องๆไปดูนะครับ ว่าสนามนี้น่าวิ่งประมาณไหนนะครับ แล้วก็บรรยากาศคนในสนามแล้วก็ลู่วิ่งเส้นทางวิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ที่นี่ลมดีไหม
ลมดีครับอาจารย์
มันใกล้เขา ลมดี ป้าเชิญเบาๆวันนี้เป็นการวิ่ง easy run
วิ่งตามอาจารย์นี่แหละ
วิ่ง easy run เป็นการจัดระเบียบท่า
<laughs>
บิน
ครับ
อ่าเป็นการจัดระเบียบท่าสำหรับนักวิ่งหน้าใหม่
ครับ
ให้ยกขาดึงแขนถูกต้อง
อาจารย์วิ่งไปก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์รอบหลัง
ได้เลย ถ่ายวิดีโอไปก่อนบอกวันนี้เป็นการวิ่ง easy run เบาๆ พร้อมถือลูกใหญ่ด้วยบิน
ครับ
เพื่อให้ได้กำลังหัวไหล่บอกวันนี้
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บินถ่ายสมาชิกอาจารย์ด้วยลง TikTok YouTube มาตามถ่ายเนี่ย YouTube วันนี้เป็นการฝึกหัวไหล่บิน
ครับ
วันจันทร์หลังจากเราวิ่ง long run เมื่อวานแล้ว
อืม
ถ่ายพวกสวอาจารย์ด้วยบิน
<laughs> สอง
อ่าอันนี้เป็นที่ออกกำลังกายของสว
ไม่ใช่สมาชิก
ผู้สูงวัย
ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภา
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภาเป็นสูงวัยครับ
สูงวัย
อันนี้แนวหน้าอาจารย์บิน
อ้าวสวัสดีครับแนวแนวหน้าสวัสดีครับ
คุณนันนะฮะนักวิ่งบ้านบึงไปลงต่อกับอาจารย์ที่ธนัทเนี่ย ไลฟ์สดฮะลงเขาลง YouTube ต้น ลง YouTube คุณบินก็ตาม YouTube อ๋อตามอยู่ใช่ไหมกดไลค์ให้อาจารย์ด้วยนะ
<laughs>
ลูกศิษย์อาจารย์
เก็บบรรยากาศก่อนเดี๋ยวมันมืด
ใช่ใช่บินเก็บไปตัวช่วงก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์
<laughs>
แล้วจะได้รู้ว่าวันนี้ซ้อมอะไร แต่ละวัน แต่ละวันจะไม่เหมือนกันบินจันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์ถึงเสาร์อาทิตย์
ครับ
บินไม่ได้ไปเก็บ challenge ของเขาเหรอ
ไม่ครับอาจารย์ไม่มีเวลาวิ่ง
โอ้ย คุณเก่งเปิดไปวันแรก นี่วันนี้เช้าบ่ายเลยนะ
เห็นประธานแกประกาศอยู่วันจะวันสุดท้ายว่าใครจะลงเพิ่มไหมก็เลยว่า
อ่า อ่า
เอ๊ะเอาไงดีเนาะไม่เอาดีกว่า
เนี่ยแล้ว สมาชิกก็รอจะจับฉลากแกมาเอาแปดโมงครึ่งมั้ง สมาชิกกลับหมดอาจารย์ก็เลยต้องเป็นคนจับฉลากแทน
อ๋อ
แต่คนนั้นก็ไม่คอมเมนต์นะก็บอกโอเค เพราะตัวแรงอาจารย์เอาไปเรียงไว้ข้างบนก่อนเนี่ยก็วิ่งสามสิบโลอ่ะ
<laughs> อ๋อ
ทุกคนก็โอเคนะ
ครับ
ตั้งหัวหน้าทีมมาสี่คน ทีมละหกคน
<laughs>
ของรางวัลเยอะฮะของเก้าอี้คุณโชค
อืม
ข้าวสารเฮียเลี้ยง แล้วก็ รู้สึกก็จะมีกาแฟบ้านอ้อมนะ
อ๋อ
เป็น voucher ให้
อ๋อ
เนี่ยคุณเลี้ยงเฮียเลี้ยงให้ยังดูว่าจะจับ จะจับไอ้ของรางวัลยังไง
อ๋อ สนามกีฬาเทศบาลบ้านบึงครับ ก็ถือว่าน่าวิ่งนะครับ เพราะว่า บรรยากาศดีนะครับ อยู่ใกล้เขานะครับ นี่ เขา <coughs> เลยนะครับ ก็จะมีลมพัดมาถือว่าเย็นสบายนะครับ สนามแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องน้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือฝั่งทิศตะวัน ตกของสนามนะครับ นี่เลย นี่ ฝั่งนี้จะมีห้องน้ำนะครับ ใครจะเข้าห้องน้ำก็มาได้นะครับ
อยู่บ้านไกลๆก็ได้กูส่ง กูส่งกลับไปให้ที่บ้านกูที่นู่นก็ได้ เออเดี๋ยวกูส่งไปให้ที่บ้านที่ให้กูที่บ้านนะ อ่าอ่าได้ได้ ไปสั่งสั่งซะก่อนอ่าปิดแล้วก็ไม่เปิดแล้ว
พอดีมาเจอเจ้าถิ่นนะครับหวัดดีจ้าหวัดดีทุกคน
สวัสดีครับ
อันนี้
เขามีไลฟ์สดนะเว้ย
อันนี้เจ้า
เขามีไลฟ์สดนะเว้ย
อันนี้เจ้าของ ธุรกิจคลังเสื้อผ้า
โอ้ธุรกิจคลังเสื้อผ้าเลย
ทำทำเก่งไงทำเก่ง
<laughs> ทำเก่ง เก่งใจคนซื้อน้อย ตามไม่ทันแล้วกี่เวอร์ชันเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ลงไปในกลุ่มคอกวัวแล้วไม่ได้แล้วต้องโป
อ่ะเดี๋ยวมาดู ห้องน้ำนะครับ <laughs> พอดีตัดคลิปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ ฝั่งนี้มีห้องน้ำนะครับ อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินมาฝั่งทิศตะวันตกของสนามนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็น สระว่ายน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ น่าจะสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าสระว่ายน้ำเขาเปิดใช้บริการไหมเอ่ยอ๋อนี่ สระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเทศบาล เมืองบ้านบึงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าฝั่งนี้มันขึ้นได้ปะ <laughs> โอ้ มีแต่ป้าย ทางขึ้น สระน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ รู้สึกว่าสระน้ำเขาไม่เปิดนะครับ แต่เหมือนยังใช้บริการอยู่นะครับ แต่ วันที่มาถ่ายคลิป เขาน่าจะไม่เปิดให้บริการนะครับ อ่า ใครที่มาแล้ว ไม่อยากวิ่งก็จะมีเครื่องเล่นอยู่นะครับ เครื่องออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูบรรยากาศช่วงค่ำๆกันนะครับ ก็ บรรยากาศก็โอเคนะครับ มีไฟสนามมีอะไรให้นะครับ ก็เท่าที่ถามอาจารย์นะครับ ถามคนพื้นที่เขาบอกว่าสนามปิดประมาณสองทุ่มนะครับ ใครที่จะมาวิ่งก็ มาเร็วหน่อยก็ดีนะครับ จะได้มีเวลาในการวิ่งนะครับ เนี่ยเดี๋ยว บรรยากาศในสนามช่วงเย็นนะครับ ฝั่งนู้นเป็นอัฒจันทร์นะครับ ก็ถือว่า มีแสงไฟพอ สมควรนะครับ นี่เลย คนวิ่งก็เยอะเหมือนกันนะครับ
อันนี้มา challenge อาจารย์เหรอ
ตามมารีวิวสนามบ้านบึงเฉย
อ๋อเหรอ
ทำไมมาดึกจังสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
มาเก็บระยะไง
อ๋ออ๋ออยู่ที่ว่าชมรมเขาจัดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับเดี๋ยวดีครับ ชมรมเขาจัด
นี่
ไปนั่งเนี่ยรีวิวละ
ใครใครมาสนามบ้านบึงนะครับ ถ้าหิวผลไม้ก็
แม่ค้าไปนั่งขายดิ
มาซื้อได้เลยนี่ <laughs> ฝากร้านด้วยฝากร้านด้วย ร้านน้ำก็มีผลไม้ก็มี อันนี้อะไรเอ่ยนี่เป็นไฟ เป็นไฟไก่ทอดเนาะ ทางนั้นน้ำปั่น <laughs> ซื้อหนึ่งแถมสองนะครับร้านนี้ <laughs> จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสนามที่ห้านะครับก็คือสนามเทศบาลเมืองบ้านบึงนะครับ พี่ๆน้องๆชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ แล้วก็รอมาติดตามดูนะครับว่าสนามที่หก ที่ผมจะพาไปดูนั้นจะเป็นสนามที่ไหนนะครับ รอมาติดตามดูกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำลานะครับ ขอบคุณนะครับ